<coughs> วันมะรืนนะ วันมะรืนทาง <coughs> มหาวิทยาลัย เกษตรคณะ สัตวแพทย์ เขานิมนต์ ไป เขา <coughs> สนใจในเรื่อง คลังหลวงนี่แหละ <coughs> ที่หลวงตา เรากอบกู้มา พอทราบเรื่องนี้นี่ทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลสัตว์ได้ยินว่า ก็รู้สึก อะไร ซึ้งอกซึ้งใจเหรอ ขนลุกขนพองนะ <coughs> นึกถึงคุณของหลวงตา <coughs> อันนี้เป็นความรู้สึกของหลวงตา <coughs> อันนี้เป็นความรู้สึกของผู้ที่ น่าจะเคยได้เห็นนะสมัยที่หลวงตาท่านได้ทำน่าจะมีโอกาสได้เห็นบ้าง พอมาได้ยินได้ฟังว่ามี สิ่งที่ยังรักษา อะไรเป็นเหตุ ปกติก็จะไม่ได้ไปถึงขนาดนี้ อันนี้ก็ด้วยความที่ สนใจในเรื่องนี้ ก็เลยไปก็จะเอาท่านแก้วไปด้วย ท่านแก้วเขาศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยเกษตร เอา เป็นมหาวิทยาลัยของท่านก็เลยเอาท่านไปด้วย <coughs> อาทิตย์หน้านี่ก็มี ของมข.คณะ อะไรเขาเรียก เทคโนโลยีอะไรเนี่ย <coughs> การผลิตหรือเรื่องอะไรไม่รู้เทคโนโลยีเนี่ยเกี่ยวกับเทคโนโลยี <coughs> เขาก็ทำเหมือนกันคงเห็นมหาวิทยาลัยนู้น ทำได้อันนี้อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ความเมตตาหลวงตาด้วย ก็เลย เอาบ้าง นิมนต์บ้าง ก็ อะไร เป็นเชิงวิทยาการสมัยใหม่อยู่ แต่จะเอาพุทธศาสนาเข้าไปเกี่ยวข้องอย่างไรอะไรแบบนี้ <coughs> ก็ จะเป็นอาทิตย์หน้า <coughs> สำหรับวันนี้นี่ ก็มีทางโรงเรียนนี้นี่ ก็มีทางโรงเรียนราชินูทิศ ครู ที่เขาเกี่ยวข้องกับวิชาพุทธศาสนาสังคมอะไรแบบนี้ เขาก็จะเอาเด็กนักเรียนมา เพราะว่า ทางโรงเรียนก็อยากจะได้ทำ อยากจะได้ พอดีโรงเรียนราชินูก็เป็น ครบรอบ100 ปี ถ้าทราบ ไม่ผิดนะก็ โรงเรียนนี้ ก่อเกิดมาจาก สมเด็จพระราชินี ในรัชกาลที่5สมัยนั้น ที่5สมัยนั้น ท่านดำริ เรื่องโรงเรียน <coughs> ก็เลยตั้งเป็นโรงเรียนนี้ขึ้นมา เรียกว่า เกี่ยวโยงไปถึง รัชกาลที่5เกี่ยวโยงหมายถึงเหตุในการก่อตั้งเอาท่านเป็นเหตุ ซึ่งในสมัยรัชกาลที่5เป็นสมัยที่ ลำบากลำบน เป็นผู้มาได้รับผลของ ชาติมหาอำนาจนี่แหละ เข้ามา หาอุบาย ที่จะ เอาบ้านเอาเมืองไปประเทศรอบบ้าน เรานี่เสียหมดนะรอบหมดเลยไม่เหลือเลย ในสมัยท่านก็เป็นสมัยที่ต้องแบกรับ ภาระอย่างหนักหนามาก แล้วก็ <coughs> จังหวัดอุดรนี่ก็ก่อตั้ง จากพิษภัยในเรื่องนี้แหละ จะต้องตั้งภายใต้สนธิสัญญา ที่จะต้องอยู่ทหารจะต้องอยู่ห่างจากแม่น้ำโขง ไม่ต่ำกว่าเท่านั้นกิโล จึงเป็นเหตุให้ต้องมาก่อตั้งเมือง ให้เป็นเมืองให้เป็นจังหวัดขึ้นมา เพราะว่า จะไปอยู่ใกล้ๆแม่น้ำโขงเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว ต้องเลยเหเล่ร่อนมาให้ไกลนี่เรียกว่าเสียเปรียบนะ นี่แหละนี่เป็นเหตุให้เกิดเมืองอุดรขึ้นมา เกิดเหตุเมืองเกิดขึ้นจากภาวะที่เพลียงพล้ำภาวะที่เสียเปรียบ ก็เป็นวิกฤตสมัยนั้นเนี่ย สมัยนั้นก็เรียกว่าเป็นวิกฤตในสมัยนั้น พอมาตั้งเมืองได้แล้วภายในปีเดียวกัน ก็หาอุบายจะยึดครองเมืองหลวงเลย ยึดครองทั้งประเทศเลย เรียกว่าต้องไถ่ถอนหนี้สินให้ได้ภายใน2วันเต็มๆ48ชั่วโมง ต้องให้ได้ภายใน6 โมงเย็นของวันนี้วันนี้อะไรอย่างนี้ นี่ก็ได้เงินถุงแดง หรือคลังหลวงในสมัยนั้นล่ะ นี่แหละเงินนี้แหละที่ไปไถ่ถอนบ้านเมืองเราให้อยู่รอดปลอดภัย <coughs> เมืองอุดรก็ก่อตั้งในปีนั้นเลยมั้งหลวงพ่อนะหลวงพ่อนะรศ112ในเมืองอุดรก่อตั้งกับปีเดียวกันกับที่เสียคลังหลวงเสียถุงแดงนี่แหละ เห็นไหมว่ามันเกี่ยวโยงกัน แล้วก็คือในสมัยรัชกาลที่5เพราะฉะนั้น โรงเรียนราชินูทิศจะทำในเรื่องนี้ เป็นโรง ขึ้นมาโดย เหตุเกี่ยวโยงไปถึงรัชกาลที่5รัชกาลที่5เสียหมดเลย เสียถุงแดงแล้วไม่พอยังต้องทำโครงการช่วยชาติขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วนภายในเวลา2วัน 2วันจะต้องหาให้ได้เต็ม เงื่อนไขที่เขาตั้ง ตั้ง ค่าเสียหายที่เราจะต้องจ่าย ถ้าไม่ได้ก็จะต้องยึดบ้านยึดเมืองนี้ไปเลย นี่แหละท่านก็เลยทำโครงการช่วยชาติ2 วัน นะ2 วันเต็มๆก็หามาจากคนใกล้ชิดข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ชั้นสูง2 วันจะไปประกาศเดินสายแบบหลวงตาก็ไม่ได้เพราะฉะนั้น น้ำหนักทองคำเหรียญเม็กซิกันที่เราเสียไปน้ำหนักถึง23 ตัน หลวงตาหาทองคำตลอดชีวิตของท่านเนี่ยจนกระทั่งถึงพินัยกรรมเนี่ยได้13 ตัน ครั้งนั้นเสียไป23 ตัน ราชินูทิศที่มีความคิดแบบนี้ แต่ว่ายังไม่ค่อยเข้าใจข้อมูล วันนี้นี่ เขากราบนิมนต์ให้ไป พูดคุยให้เด็กที่เป็น อะไรคนที่จะไปสื่อสารต่อ เพราะโรงเรียนเอาเด็กเป็นผู้กระจายข้อมูลข่าวสาร ให้เด็กเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเองหัวเรี่ยวหัวแรงเองก็ถูกแล้วล่ะ นั่นแหละเด็กควรจะเข้าใจเรื่องนี้แล้วก็ควรจะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง ถ้าให้ครูก็เดี๋ยวเด็กก็จะไม่เข้าใจ ให้ครู ให้เด็กศึกษาทำความเข้าใจมันมีที่มา นี่เพราะฉะนั้นการที่โรงเรียนจะทำก็คือสืบสานปณิธานของรัชกาลที่5ที่ท่านทำมาก่อนแล้วก่อนจะมาถึงหลวงตา นี่แหละก่อนที่จะเกือบจะสิ้นชาตินั่นแหละ เพราะฉะนั้นโรงเรียนนี้ไม่เพราะไม่สิ้นชาติเนี่ยถึงได้เกิดเป็นโรงเรียนได้ นี่ครบ100 ปีมาได้เพราะไม่สิ้นชาติ เนี่ยแล้วโรงเรียนนี้ก็อยู่ในจังหวัดนี้เกี่ยวโยงกับรัชกาลที่5แล้วโครงการนี้ก็เป็นโครงการเดียวกันเงินในคลังหลวงทุกวันนี้ที่มีค่าอยู่ได้นี่ก็ร5นะรัชกาลที่5เป็นผู้ก่อตั้งขึ้นมา แล้วก่อตั้งขึ้นมาแล้วก็เลยมากเข้ามากเข้ามากเข้าจนถึงยุคปัจจุบัน แล้วก็กำลังจะถูกช่วงชิงเอาไปในช่วงเกิดวิกฤตเศรษฐกิจช่วงชิงเงินกองนี้แหละ ที่ตั้งรากฐานมาจากสมัยรัชกาลที่5นี่แหละหลังจากที่เสียไปแล้วก็มาตั้งใหม่ นี่แหละคือคลังหลวงปัจจุบัน หลวงตานอกจากไม่ให้แล้วท่านยังเพิ่มพูนเข้าไป ท่านบอกบรรพบุรุษของเราได้เก็บหอมรอมริบมาด้วยความยากลำบาก จะใช้แต่ละครั้งนี่เรียกว่าต้องน้ำตาเล็ดต้องเสียน้ำตา อันนี้จะมาช่วงชิงออกไปเลยไม่ได้เด็ดขาดอุบายกลืนกินสมบัติในท้องพระคลังหลวงหลวงตาจึงไม่ยอมตายนี่ที่ท่านว่ายอมเสียสละชีวิตเป็นครั้งที่สองก็เพื่อที่จะปกป้องอันนี้แหละ ปกป้องไว้เพื่อใครก็ท่านก็ได้มรรคผลนิพพานแล้วท่านไม่กลับมาเวียนตายเวียนเกิดอยู่ในโลกใบนี้อยู่ในประเทศนี้อีกแล้วท่านประเทศนี้อีกแล้วท่านทำเพื่อพวกเรา พวกเราก็คือลูกหลานทั้งหลายที่จะอยู่ต่อเพราะฉะนั้นลูกหลาน ครูที่พาลูกหลานคิดอ่านแบบนี้ถูกต้องว่างั้นเถอะโรงเรียนราชินูทำถูกแล้ว ในโอกาส100 ปีนี้วันนี้ก็เลยจะไปให้ ข้อมูลในเรื่องนี้แหละก็โรงเรียนตัวเองไปให้ข้อมูลที่เกี่ยวโยงซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่หลวงตาทำจึงเรียกว่าท่านบอกว่าสิ่งที่ท่านช่วยในครั้งนี้จะกลายเป็นประวัติศาสตร์ก็เป็นจริงๆ เพราะว่าเป็นเรื่องที่สืบสานแนวทางนี้ต่อมา ไม่มีเงินค้ำชาติไม่มีเงินเป็นหลักประกันของชาติมันจะอยู่ได้เหรอชาติ ศาสนาล่ะ อยู่ได้เหรอชาติ ศาสนาล่ะ ก็เกี่ยวโยงกันไปหมดเพราะฉะนั้นลูกหลานทำนี่เหมาะสมอย่างโดยประการทั้งปวงทำไม่ต้องหวังว่าจะได้มากได้น้อยหวังความเข้าใจต่างหาก ความได้มากแต่ไม่เข้าใจมากก็มากเพื่อหมดนะ แต่ถ้ามีความเข้าใจไม่แรง นี่แหละมาจากน้ำพักน้ำแรงแต่มาจากความเข้าใจความเข้าใจนี่คือรากฐานที่สำคัญที่จะทำให้มากได้ต่อไปไม่จบไม่สิ้น เพราะฉะนั้นความเข้าใจจึงสำคัญวันนี้ก็เลย นี่แหละไปเพื่อทำความเข้าใจเด็กไม่เข้าใจไม่ได้จะมาทำแบบฝืนใจทำจะมาทำแบบโดนบังคับทำนี่ไม่เอาทำนี่ไม่เอาไม่ต้องทำดีกว่าถ้าจะคิดอย่างนั้นถ้าจะทำอย่างนั้นอย่าทำว่างั้นเถอะ นั่นแหละเพราะฉะนั้นการที่เด็กได้มาโรงเรียนราชินูครบ100 ปีก็แสดงว่าจบมาแล้ว100 รุ่นหรือเปล่า ใครเป็นลูกศิษย์ลูกหาที่นี่เรารักเมืองอุดรเรารักบ้านรักเมืองรักในปณิธานของรัชกาลที่5ซึ่งเป็น เหตุให้ก่อตั้งโรงเรียนนี้แหละมีเหตุมาเกี่ยวโยงจากท่านก็ต้องทำหน้าที่ เพราะเด็กเขาคิดอ่านดีแล้วที่เขาจะมา ปรากฏว่าทางราชภัฏทราบราชภัฏขอเอาเด็กสาขาพุทธเข้าไปร่วมฟังด้วยว่างั้นเนี่ยขอมาได้ไหมเขาก็รู้สึกว่าจะ เกรงจะไม่ถูกมารยาทไม่ใช่เรื่องของราชินูแหละเป็นเรื่องทั้งหมดทั้งสิ้นแหละ แต่ราชินูทำนี่เหมาะสมแล้วว่างั้นเถอะเหมาะสมอย่างยิ่ง นี่เท่ากับทำบุญใหญ่ให้แก่โรงเรียนของตัวบุญใหญ่ก็คือบุญอันนี้แหละสืบสานพระราชปณิธานของรัชกาลรัชกาลที่5นี่ที่เป็นเหตุ ให้ก่อตั้งขึ้นมานี่ที่เป็นเหตุ ให้ก่อตั้งขึ้นมา <coughs> เพราะฉะนั้นก็ เลยเรียกว่าเรื่องเหล่านี้เลยไปพัวพันกับเด็กนะทั้งเด็ก นักศึกษาทั้งเด็กอะไรนักเรียนจนกระทั่งไปถึงนี่คณะ มหาวิทยาลัย ในสมัยที่หลวงตาเริ่มก่อตั้งก็มหาวิทยาลัยเหล่านี้ก็เคยกราบนิมนต์ท่านมาแต่เวลานี้มันขาดไปแล้วเพราะไม่ทราบแล้วลูกหลานสมัยนี้เกิดไม่ทันไม่เข้าใจถึงเหตุเพศภัยถึงอันตรายมองบ้านมองเมืองเป็นเรื่องธรรมดานั่นแหละในขณะที่หลวงตาท่านพาทำแบบไม่ให้ธรรมดานั่นแหละในขณะที่หลวงตาท่านพาทำแบบไม่ให้ธรรมดา อย่าให้เห็นว่าบ้านเมืองเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆต้องถือเป็นเรื่องใหญ่กว่าเราทั้งหมดทั้งสิ้นทุกคนไป และการที่เราสละ เงินสละทองมาก็ไม่ได้สละไปเพื่อใครสละเงินส่วนตัวของเราเอามาเป็นสมบัติส่วนรวมของทุกคน เราก็ยังเป็นเจ้าเพียงคนเดียวกลายเป็นเจ้าของร่วมกันของคนทั้งชาตินั่นแหละเห็นไหมมันไม่ได้เสียไปไหนทุกคนก็มีเงินของตัวแต่สละออกมาให้มันเป็นสมบัติส่วนรวมเราเป็นเจ้าของร่วมกันนะทำไมเราต้องเป็นเจ้าของร่วมกันอ๋อก็เราอยู่ในแผ่นดินนี้ร่วมกัน เนี่ยมันอันตราย แผ่นดินนี้เป็นที่ค้ำ ของทั้งปวงนะเป็นพื้นฐานเป็นแผ่นดินที่รองรับอะไรคุณประโยชน์ต่างๆนานาที่จะเกิดขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องการที่จะรักษาคุณประโยชน์ทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้เราก็ต้องช่วยกันด้วยวิธีการเหล่านี้ วิธีการที่เกิดขึ้นมาจากพระอรหันต์ในสมัยปัจจุบันที่เราเกิดทันท่านพาทำมา เพราะฉะนั้น ก็เลยถือโอกาสมาบอกกล่าวธุระหน้าที่ การงาน ในช่วงเวลานี้ ต้องไปในแนวนี้เพราะเป็นช่วงของการเก็บหอมรอมริบเข้าสู่คลังหลวงในเดือนเมษากำหนดแล้วว่าจะมอบมียังไม่มีอะไรเท่าไหร่ละแต่กำหนดแล้วว่าจะมอบเรามอบไว้ล่วงหน้าทุกปี เนี่ยพอถึงอะไรสิ้นเดือนมกราวันนิพพานหลวงตาปุ๊บเอาแล้วกำหนดแล้วว่ามอบวันนั้นมอบวันนี้ยังไม่มีหรอกทองอ่ะแต่มอบแล้วอย่างนั้นเถอะ เพราะนั้นจะมาก็มาจากบรรดาพวกเราทั้งหลายที่เข้าอกเพราะนั้นจะมาก็มาจากบรรดาพวกเราทั้งหลายที่เข้าอกเข้าใจแล้วก็ช่วยกัน สิ่งเหล่านี้ เรายังมีสิ่งที่เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวร่วมกันของคนในชาติในสิ่งยึดเหนี่ยวนี้เป็นของแท้ไม่มีความรู้สึกอะไรก็เรียกไม่มีความรู้สึก ขัดข้องอยู่ในจิตในใจความรักชาตินี่เป็นความรักชาติที่บริสุทธิ์เพราะว่าพระอรหันต์เป็นผู้นำความรักชาติในแนวอื่นเนี่ยคนกิเลสเป็นผู้นำมันก็จะรู้สึกเป้าแป้ว มันจะมีแง่นั้นแง่นี้แต่นี่พระอรหันต์มองแล้วทางนี้เป็นทาง ที่ถูกต้องเป็นธรรม เป็นแนวทางที่ถูกต้องเป็นธรรมสิ่งที่เราทั้งหลายควรทำ ท่านถึงขนาดยกนิทานถูกต้องเป็นธรรมสิ่งที่เราทั้งหลายควรทำ ท่านถึงขนาดยกนิทานนกกระจาบเลยนะ นกกระจาบ ผู้นำพระโพธิสัตว์เป็นนกกระจาบหัวหน้าเนี่ยบอกบริวารเวลานี้ให้หมอบนะให้นิ่งทำท่าตาย เนี่ยพอถึงเวลาให้สัญญาณปุ๊บบินพร้อมกันว่างั้นเถอะนั่นแหละ เพื่อตะข่ายก็จะลอยไปพร้อมกันเลยนี่นกกระจาบอุบายนกกระจาบ ท่านเอาเรื่องนี้เข้ามาเพราะนั้นสมัยนั้นท่านบอกให้ฟังผู้นำ ผู้นำพาทำอะไรก็ให้เชื่อผู้นำท่านประกาศเลยว่าท่านนี่แหละคือผู้นำเพราะท่านนำด้วยความรู้แจ้งเห็นจริงไม่ได้ทำด้วยความมืดมิดด้นเดาเกาหมัดไปใช่ไม่ได้เดินไม่ได้นำด้วยความลูบๆคลำๆแต่นำด้วยความชัดเจนว่าอะไรเกิดขึ้นกับบ้านเมืองและวิธีแก้อย่างไรขอให้เชื่อผู้นำแล้วจะสำเร็จเห็นไหมสำเร็จจริงๆนี่และท่านก็ยังฝากไว้ว่าให้สืบหน่อต่อแขนงสิ่งนี้ต่อไปนี่สืบหน่อต่อแขนงก็คือลูกหลานเหล่านี้แหละนะเพราะนั้นก็ขอให้พวกเรานะเพราะนั้นก็ขอให้พวกเราเข้าใจแล้วก็ให้ช่วยเป็นกำลังใจให้แก่ลูกๆหลานๆเป็นกำลังใจได้ยินได้ฟังอะไรผ่านมาก็เป็นกำลังใจส่งเสริม เรียกว่าเพื่อเพราะนี่คืองานของชาติไม่ใช่งานของพวกเรา ส่วนตัวนะวันนี้ก็เลยถือโอกาสพูดให้ทราบนะ